ล่ะความย้าน ขึ้นคอกเองเลยค่ะ เพิ่นถืกหมาตัวใดบุมากัดเพิ่น แม่บ่อยู่ ขึ้นคอกเองเลย มาคุมขึ้นนี่ ซุมื้อบังคับขึ้นเอา บ่อยากขึ้น โอ้ย หล่าย้านติลูก โอ้ย เปาย้าน โอ้ย ย้านคัก มึงนะ เปาย้านบ่ลูก โอ้ย ย้าน ย้าน ย้านแฮง เบิ่งลาวย้านแฮง อยู่บ่อยู่ก็ถืกกัดเนาะเปาเนาะ ลาวย้านคักแน่
ไปที่ปวดที่ห้อง
เป็นผวาไปเลยแม่พ่อ เป็นผวาเป็นย้านไปเลย
แล่นไปหยอกเขาเลย
เขาสิมา มันสิไปหยอกเขา มันมักหยอกเนาะ เขาก็สิกัดเพิ่นเลยตั๊ว
ยองมัน หยอกแล้วหยอก หยอกที่ปอบมันตาย
ผู้ใดน้อไปหยอกเปา ไปหยอกเขา หมาจากที่ร่าเริงหงอยไปเลยอีเปา หมาก็ใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ย้าน อยู่หม่องใดก็บ่คักพ่อ นั่งหม่องใดก็บ่คัก เบิ่งแน่ล่ะล่ะ โอ้ย ย้านติลูก โอ้ย เปาย้าน ย้านคักติลูก โอ้ย ย้านแฮง เขามากัดหนูติมื้อนี่ โอ้ ชิเหลงพุ้นแล้ว ชิเหลงอยู่พุ้น นำแม่นพุ้น แม่นพับกระดาษอยู่หน้าบ้าน ความย้าน